Shuttle Rack ระบบการจัดเก็บสินค้ากึ่งอัตโนมัติ สามารถจัดเก็บสินค้าด้วยความหนาแน่นสูงถึง 90% ของปริมาตรคลังสินค้า โดยทั่วไป คลังสินค้ามักจะสูญเสียพื้นที่ไปกับทางวิ่งของรถโฟล์คลิฟต์คิดเป็นสัดส่วนประมาณครึ่งหนึ่งของพื้นที่จัดเก็บทั้งหมด Rack Range ขอนำเสนอระบบ Shuttle AS RS ที่จะช่วยยกระดับคลังสินค้าของคุณ ด้วยรูปแบบการทำงานร่วมกันระหว่าง Shuttle Cart และ Stacker Crane ที่มาทดแทนการทำงานของรถโฟล์คลิฟต์สามารถช่วยลดแรงงาน โดยการใช้ระบบอัตโนมัติในการจัดเก็บ และเบิกจ่ายสินค้า ซึ่งสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ดังนั้น Shuttle AS RS จึงเป็นระบบที่ช่วยลดต้นทุน ลดอุบัติเหตุ เพิ่มประสิทธิภาพคลังสินค้า นี่คือระบบที่ตอบโจทย์การจัดเก็บสินค้าในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง พวกเรา Rack Range ขอเป็นคำตอบให้กับเจ้าของกิจการ และลูกค้าทุกคนที่อยากจะพัฒนาคลังสินค้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม Beyond Your Rack Rack Range.